ทำไมคนเราถึงทำงาน 5 วัน และได้หยุดวันเสาร์อาทิตย์ เคยสงสัยกันหรือเปล่าว่าทำไมคนเราต้องทำงาน 5 วันต่อสัปดาห์ และหยุดงาน 2 วันในวันเสาร์และอาทิตย์ จุดเริ่มต้นของการทำงาน 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือวันละ 8 ชั่วโมง และมีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เรียกว่ามีที่มาที่ไปที่น่าสนใจมากๆ วันนี้เราก็ได้สรุปสาเหตุการหยุดงานมาให้เพื่อนๆได้รู้กัน ต้นกำเนิดการนับ 1 สัปดาห์ เท่ากับ 7 วัน ถูกบันทึกไว้เมื่อ 4,000 ปีก่อน ในยุคชาวบาบิโลน อารยธรรมเมโสโปเตเมีย กำหนดวันตามดวงดาว 7 ดวง ที่เชื่อว่ารวมตัวกันเป็นระบบสุริยะ และแนวคิดที่ว่าก็ถูกนำไปใช้ในตะวันออกกลางและยุโรปตามลำดับ นั่นคือที่มาของคำว่า สัปดาห์ แต่ยังไม่มีการพูดถึงวันหยุดสุดสัปดาห์แต่อย่างใด จุดเริ่มต้นของวันหยุดนั้นมีอิทธิพลมาจากศาสนา ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรม เมื่อ 200 ปีก่อน ซึ่งเป็นยุคที่โลกก้าวเข้าสู่ระบบโรงงาน ที่มีการใช้แรงงานหนัก และเกิดการประท้วงเรื่องเวลาทำงาน แต่ละศาสนาก็จะมีวันหนึ่งที่จะต้องไปทำพิธีทางศาสนา เช่น ชาวยิวจะไปทำพิธีวันเสาร์ ส่วนชาวคริสต์ไปวันอาทิตย์ จึงส่งผลให้ยุโรปเริ่มมีการใช้ระบบการหยุดในวันอาทิตย์ มาใช้ในโรงงานต่างๆ ในช่วงศตวรรษที่ 19 เพื่อให้แรงงานได้มีเวลาว่างในการพักผ่อนและทำพิธีกรรมทางศาสนาเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากที่มีการหยุดวันอาทิตย์ จากบทบาทของศาสนาที่ชาวคริสต์ส่วนใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีคนอ้างว่าเกิดปัญหาแรงงานทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพเพียงพอในวันจันทร์ หรืออาจถึงขั้นหยุดงานในวันจันทร์ ที่เรียกกันเป็นธรรมเนียมว่า เซนมันเดย์ จึงเกิดเป็นไอเดียให้ทำงานแค่ครึ่งวันเช้าในวันเสาร์ ตอนเย็นสามารถไปผ่อนคลาย และพักผ่อนในวันอาทิตย์ได้ การเพิ่มวันหยุดสุดสัปดาห์จาก 1 วันครึ่งไปเป็นการหยุด 2 วันเต็ม นั่นเป็นผลมาจากปัญหาวันหยุดทางศาสนาที่ไม่ตรงกันระหว่างแรงงานชาวคริสต์ที่หยุดวันอาทิตย์ และชาวยิวที่นับเอาวันสะบาโตเป็นวันเสาร์เพื่อหยุดประกอบพิธีทางศาสนา ด้วยปัญหาที่ว่านี้ทำให้ช่วงต้นศตวรรษที่ 19 โรงงานในนิวอิงแลนด์ สหรัฐอเมริกา จึงเริ่มเปิดทางให้โรงงานหยุดวันเสาร์อาทิตย์ได้ และเริ่มมีหลายโรงงานใกล้เคียงใช้แนวปฏิบัตินี้ตามๆกันไปด้วย จุดเริ่มต้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในอเมริกา บริษัทแรกของโลกที่นำเอาแนวปฏิบัติในการหยุดวันเสาร์อาทิตย์มาใช้ และกำหนดชั่วโมงทำงานที่ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือวันละ 8 ชั่วโมง อย่างเป็นทางการก็คือ เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้ง ฟอร์ด มอเตอร์ ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ หลังใช้ระบบดังกล่าว พบว่าประสิทธิภาพการทำงานในโรงงานเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วยการให้เวลากับแรงงานในการใช้จ่ายซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ทำให้มีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจได้อีกด้วย หลังจากนั้นก็มีกลุ่มสหภาพแรงงานในโรงงานอื่นๆ ที่เรียกร้องให้มีการหยุดวันเสาร์อาทิตย์ตามมา จนกระทั่งสหรัฐอเมริกานำเอาแนวปฏิบัติทำงาน 5 วัน และหยุดเสาร์อาทิตย์มาบังคับใช้ในกฎหมายอย่างเป็นทางการในปีค.ศ. 1932 ในที่สุด แนวทางการหยุดเต็มวันเสาร์อาทิตย์ในยุโรปเกิดขึ้นตามมาโดยเริ่มต้นครั้งแรกในประเทศอังกฤษช่วงปีค.ศ. 1933 โดยจอห์น บูธ เจ้าของโรงงานผลิตภัณฑ์เคมี ที่ต่อมาพัฒนาเป็นเครือข่ายร้านบูธ ร้านบูธที่โด่งดังทั่วโลกที่ประสบปัญหาการทำสินค้าเกินความต้องการจนล้นสต็อก โดยเขาแก้ปัญหาโดยให้แรงงานหยุดงานวันเสาร์แบบเต็มวัน แทนที่จะทำงานครึ่งเช้า และจ่ายค่าแรงเท่าเดิม แทนที่จะปลดพนักงานออก ซึ่งผลก็ออกมาดี คล้ายกับทางฟอร์ด ตรงที่ลดปริมาณการผลิตที่ล้นสต็อก และยังช่วยให้แรงงานได้พักผ่อน และมีพลังงาน และทำให้แรงงานมีประสิทธิภาพการผลิตได้ด้วย จนในปี 1934 บูธก็ได้ประกาศให้การหยุดงานวันเสาร์อาทิตย์ เป็นนโยบายบริษัทอย่างเป็นทางการ นั่นทำให้จอห์น บูธได้รับยกย่องในฐานะผู้คิดค้น 5 วันทำงาน ก่อนที่สหภาพแรงงานจะรวมพลังกันเรียกร้องให้หลายโรงงานใช้แนวปฏิบัติดังกล่าว ก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นกฎหมายแรงงานในที่สุด หลังจากนั้นแนวปฏิบัติการทำงาน 5 วันและหยุดวันเสาร์อาทิตย์ก็แพร่หลายไปทั่วโลก อย่างไรก็ตาม มีประเทศในบางภูมิภาค เช่น ตะวันออกกลาง ที่มีวันหยุดในวันศุกร์เสาร์ เพื่อให้สอดคล้องกับวันหยุดประกอบพิธีทางศาสนาในศาสนาอิสลามอยู่ นั่นก็คือที่มาของวันหยุด 2 วันต่อสัปดาห์สำหรับแรงงานทั่วโลก แต่ก็มีคำถามเช่นกันว่า แล้วจะเป็นไปได้ไหม ที่แรงงานจะมีวันหยุดที่มากกว่า 2 วันในอนาคต มีการถกเถียงกันถึงเรื่องนี้กันมาบ้างแล้ว และมีการทดลองใช้แล้วในบางประเทศ เช่นในประเทศแกมเบีย ที่ประธานาธิบดีประกาศลดวันทำงานของข้าราชการลงเหลือ 4 วัน แต่เพิ่มชั่วโมงทำงานเป็น 9 ชั่วโมงต่อวัน เมื่อปี 2013 ก่อนจะเปลี่ยนนโยบายดังกล่าวมาเป็นการทำงาน 4 วันครึ่ง เมื่อปี 2017 ที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับฝรั่งเศส ก็มีนโยบายทำงานวันศุกร์แค่ครึ่งวันเช้า และให้เวลาแรงงานหยุด 2 วันครึ่งแล้วเช่นกัน และมีหลายบริษัทระดับโลกอย่างเช่น Microsoft ในญี่ปุ่น ที่ลองให้พนักงานลดเวลาทำงานลงเหลือ 4 วัน ซึ่งก็พบว่าสามารถลดต้นทุนด้านพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้จริง แน่นอนว่าเรื่องวันหยุดสุดสัปดาห์ที่เพิ่มขึ้นยังคงเป็นที่ถกเถียงกันต่อไป และความรู้สึกลิงโลดในเย็นวันศุกร์และความหม่นหมองในเย็นวันอาทิตย์ที่ต้องตื่นไปทำงานในวันจันทร์ ก็ยังคงจะอยู่กับเราไปอีกนาน ชีวิตคนทำงานหรือเด็กๆวัยเรียน ภายในวันปกติจันทร์ถึงศุกร์ก็มักจะรอคอยวันศุกร์กันทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อลองสังเกตเพื่อนร่วมงาน คนรอบตัว หรือแม้กระทั่งตัวเอง พอถึงวันศุกร์ปุ๊บ หน้าตาสดชื่น แจ่มใส เบิกบานขึ้นมาปั๊บ ต่างจาก 4 วัน จันทร์ถึงพฤหัสบดีทันที ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะวันศุกร์เป็นวันแห่งความสุขยังไงล่ะ สำหรับวันนี้ไอริสก็ขอตัวลาไปก่อน หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของไอริสด้วยนะคะ